แล้วตอนเนี้ยจากการทำนาจากการเพาะกล้าทั้งหมดเนี่ยรายได้เราเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ
ก็ตกอยู่ประมาณ 300,000 ต่อฤดูกาล
ต่อฤดูกาลปีหนึ่ง2
ต่อฤดู
ครั้ง2 ปีก็ล้านกว่าบาทคิดว่าตัดสินใจถูกไหมที่ซื้อรถ
ถูกครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะตูนพาทุกคนมาอยู่ท่ามกลางความเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำมองไปทางไหนมันก็สดชื่นหัวใจเพราะว่านี่คือฤดูทำนาในจังหวัดสกลนครตูนมีนัดกับเกษตรกรท่านหนึ่งซึ่งเกษตรกรท่านนี้ไม่ใช่เกษตรกรธรรมดาเพราะว่าจากเดิมเนี่ยพี่เกษตรกรคนนี้เขาทำนาเพียงอย่างเดียวพอเขาตัดสินใจซื้อรถดำนาคูโบต้าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่ารถดำนาคูโบต้ามาช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไงเขามีวิธีการทำงานยังไงนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีรายได้ มากมายเพิ่มขึ้นจากการไม่ใช่แค่ทำนาของตัวเองแต่ว่ายังมีการเพาะกล้าขายด้วยเดี๋ยวเราไปล้วงแคะแกะเอาเกร็ดความรู้แล้วก็เคล็ดลับในการทำงานของพี่เขากันค่ะพี่อุ้มคะพี่อุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงไหนคือที่ของเราบ้างคะแถวเนี้ยมองไปเนี่ย
ก็มีแปลงที่สิพร้อมดำนี่ครับแล้วก็ยาวลงไป
อันนี้เราทำอะไรบ้างคะในพื้นที่เนี้ย
ตัวนี้เน้น ทำนาอย่างเดียวเลยครับใช่ครับ
ทำมานานยังคะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยครับ
สมัยพ่อทำอ่ะมันเป็นยังไงแล้วพอสมัยเราเข้ามาทำอ่ะมันเปลี่ยนยังไงบ้าง
สมัยพ่อพาเฮ็ดนี่ก็คือถอนกล้าดำนา
อือฮึ
จ้างทั้งถอนกล้าจ้างทั้งดำนา หมดไปเกือบ 40,000 ก็
ไอ้ 3-4 หมื่นนี่คือค่าแรงหรือว่าค่าอะไรคะ
ค่าแรงครับมันเลยกลายเป็นว่าเฮาเฮ็ดนายามขายข้าวขายข้าวก็ขายถูกบ่แพงจังซี้
ค่ะ
มันบ่คุ้มด้วยซ้ำบางทีก็บ่จนบ่คุ้ม
แล้วมันเหลือ
มันเหลือหน่อย
ให้เราสักเท่าไหร่
ถ้าเกิดราคาข้าวบ่ดีแน่นี่อาจจะได้แค่ค่าดำนาคืน
ทำยังไงให้เหลือ
<laughs> ลดรายจ่าย
ลดรายจ่ายยังไงคะพี่
ของผมเอาเครื่องทุ่นแรงเข้ามา เอารถดำนาเข้ามา
แล้วเราลดรายจ่ายยังไงถ้าเราซื้อรถดำนา
ครั้งแรก ผมคิดว่าเอาเงินที่เราไปจ้างคนงานน่ะมาจ่ายค่างวดรถ
พอดีกัน
มันก็จบอยู่ประมาณนี้คือกันครับผม
และการทำงานมันดีขึ้นไหมคะมันเร็วขึ้นมันแม่นยำขึ้นมันดีขึ้นยังไงบ้าง
สบายขึ้นหลายเลยครับเพราะมันได้ดีมันดำแล้วมันงามเขาไปเห็นแล้วดำคืองามแท้ไปรับจ้างได้บ่เขาเรียกว่าถ้าไปรับจ้างคิดไร่เท่าใด ผมก็เริ่มต้นเลยก็สตาร์ทเลย 1,000 บาทปีที่4ผมขอเป็น 1,200 ปีแรกนะ
ค่ะ
50 ไร่ที่คนเขามาจ้างนะ
ค่ะ
แล้วขยายขึ้นเป็น150แล้วก็300แล้วก็ยืน300อัพ
ทำไง
เริ่มขยายก็เลยไปซื้อถาดมาเพิ่มพอถาดมีรถดำในมือละ4ไร่ก็บ่ทันอีกเปลี่ยนจาก4แถวเดินตามเป็น6แถวเดินตาม
ซื้อรถใหม่เหรอ
ซื้อรถใหม่อีกคันหนึ่งแต่ก็ ยังบ่ทันอยู่คือเก่า
ซื้อใหม่ไหมซื้ออีกไหม
นี่แหละก็กลายเป็นคันนี้แหละครับออกมา
และตอนนี้ จากการทำนาจากการเพาะกล้าทั้งหมดเนี่ยรายได้เราเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ
ก็ตกอยู่ประมาณ 300,000 ต่อฤดูกาล
ต่อฤดูกาล
ต่อ
ปีหนึ่ง2 ครั้ง2 ปีก็ล้านกว่าบาท
เกือบๆครับผมเกือบๆเกือบๆครับผม
เกือบ คิดว่าตัดสินใจถูกไหมที่ซื้อรถ
ถูกครับผมถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ เพราะว่าแต่เก่านี่เมื่อยเฮ็ดนา
แล้วเดี๋ยวนี้
สบายครับผมก็กลายเป็นอยากให้มีนาให้เฮ็ดคุปี
เพาะกล้านี่พี่อุ้มทำมานานยังคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มแล้วครับพร้อมกันกับซื้อรถ
เท่ากับว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมเริ่มต้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่อุ้มเล่าให้ตูนฟังว่าเริ่มจากกี่ถาด
ผมซื้อมาแค่500ถาด
500 ถาดตอนนี้มีกี่ถาดละ
ประมาณ 7,000 ครับ
แล้วเราขายเขายังไงอะเวลาเนี่ยเราเอากล้ามาเพาะแล้วจนพร้อมส่งเนี่ย
ลูกค้าเอาของพันธุ์มาเองคิดราคาถาดละ15 บาท
ค่ะอ๋อคือเขาอยากได้พันธุ์อะไรเขาก็มาให้เราเลี้ยงให้ประมาณนี้เหมือนเราเป็นแบบอนุบาลให้เขา
ใช่ผม ครับผม อยากได้กี่ถาดก็คือลูกค้าคำนวณมาครับผม
15 บาท
ใช่ผม
แล้วฤดูกาลหนึ่งนี่พี่อุ้มขายอยู่กี่ถาด
ประมาณ แต่ละปีก็ประมาณ 4,000-5,000 ถาดครับที่มาติดต่อให้เพาะให้
ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ถาดต่อฤดูกาลเกือบแสนเหมือนกันนะ
ครับ
70,000 80,000 75,000อันนี้แค่เฉพาะฤดูเดียวแล้วปีหนึ่งเราทำ
ครับผมครับผม 2 ครั้ง
2 ครั้ง
ครับผม
อ่ะแล้วคนที่เขาขับรถไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงอะคะ
มันขับง่ายครับผมว่าแต่ตอนซื้อมาเขาก็มาสอน
อ่ะ อืม
วิธีขับสอนวิธีเพาะกล้า
ค่ะ ค่ะอ๋อเขาสอนหมดเลยเหรอ
แม่นครับผมเขามาดูแลหลังการขาย
ก็คือเป็นคนที่คูโบต้าเขาเข้ามาดูแลให้เราเลยอืม
อา ใช่ครับผมบริการหลังการขายของเขาครับผม
อืมแล้วปัญหาจุกจิกมีบ้างไหมคะ
บ่ค่อยมีครับผมเพราะมันเป็นรถที่เฮ็ดงานบ่หนัก
อืมอืม อยากให้พี่อุ้มฝากอะไรถึงเกษตรกรคนอื่นๆที่เขากำลังพิจารณาที่จะเอาเทคโนโลยีรถดำนามาใช้
ผมว่ามันยังบ่หลาย
อืม
มันเราสามารถเริ่มต้นได้ก่อนเราสามารถสร้างธุรกิจนี้ได้ก่อนคือกัน
เข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เออเฮ็ดก่อนมีสิทธิ์ก่อน
คือ
มีโอกาสกว่า
การทำนาเนี่ยมีพื้นที่อยู่เยอะแยะมากมาย
แม่นครับ
เรายังมีโอกาสที่เราจะเข้ามาทำรายได้เสริมตรงนี้กันได้ถ้าเรามีเทคโนโลยีถ้าเรามีรถดำนา
แม่นครับผม แม่นครับผม แม่นครับ
โอเคสำหรับใครที่ยังลังเลอีกนิดเดียวก็คือว่าก่อนที่จะซื้อรถดำนามาสักคันหนึ่งเนี่ยถ้ายังไม่มั่นใจอยากจะลองขับก็ติดตามได้ในช่องคำบรรยายหรือว่าช่อง description นะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีลิงก์ให้ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะสมัครมาเรียนรู้เกี่ยวกับรถดำนาทดลองขับได้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสยามคูโบต้าเนี่ยคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ส่วนใครอยากจะได้เคล็ดลับดีๆในการดำนาในการเพาะกล้าแบบพี่อุ้มนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยติดตามทุกช่องทางของสยามคูโบต้าได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow แล้วก็กดหัวใจมาให้รัวๆให้กับพี่อุ้มเลยนะคะ